และตอนนี้เนี่ย Map Fish It นะครับ ก็กำลังมี Admin Event นะฮะ ซึ่ง Admin เนี่ยแจกแบบว่า lucky เนี่ยรัวๆเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย lucky เท่าไหร่แล้ว ทั้งแบบว่า boost เซิร์ฟเวอร์ทั้ง super lucky นะ เราก็จะมาดูพร้อมๆกันว่า lucky เนี่ยได้มาเท่าไหร่ โอ้โห ซึ่งตอนนี้เนี่ย lucky ของผมเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โห มาดูว่า lucky เยอะขนาดนี้เนี่ย ผมจะได้ปลา secret ที่แบบว่า ผมหามันเนิ่นนานมันจะออกไหมนะฮะ ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ยังใช้เบ็ดเจ้าตัว แบมโบอยู่เลยนะ ผมยังไม่ได้แบบว่าเจ้าเบ็ดตัวใหม่ระดับ secret เลยนะ เพราะว่าผมตกปลา secret เนี่ยไม่ได้สักทีนะฮะ มาดูว่า lucky เยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะออกให้ผมสักตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ตกอยู่ตรงคุกใต้น้ำนั่นเองนะ นี่ ก็เหลือเจ้าตัว secret เนี่ยเฮ้ยอะไรมาฮะทุกคน อะไรมา อุ้ย โอ้โห เป็นจระเข้นะฮะ ผมก็ตกใจนึกว่าแบบซีคง secret มานะฮะ เป็นเจ้าจระเข้นะฮะ มาโอเค อุ้ย นี่ไงใครเนี่ยได้ดูดิ ทำไมไม่เป็นผม โอ้โห ใช่ปะเมื่อกี้ ทำไมผมไม่ได้เลยวะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็เปิดสอง ไอ ดี เลยนะ ทั้ง ไอ ดี นี้ด้วย ไอ ดี เจ้าตัวนี้ด้วยนะ มาดู ครับ โอเค ไม่รู้ว่า ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยได้อะไรมามั่งแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ได้เป็นตัว mythic เหมือนกัน อุ้ย อันนี้ อันนี้จอไปแล้ว เหมือนจระเข้ไหมเนี่ย โอ้ย จระเข้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าถ้าได้ปลา secret เนี่ยมันจะเป็นแอนิเมชันแบบไหนนะฮะ โอเค ผมก็จะปล่อยตกแบบนี้ไปจนหมดอีเวนต์เลยนะฮะ แล้วก็มาดูตอนจบนะว่าผมเนี่ยจะได้อะไรมั่งนะสำหรับแบบว่า lucky เป็นล้านขนาดเนี้ย มาอ่านอัปเดตคร่าวๆนะฮะ ซึ่งมันก็ปรับแก้เรื่องของโชคเวลาแบบ Roblox ล่มนะ แล้วก็โชคในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะหายไป แต่หลังจากอัปเดตนี้เนี่ยโชคก็ไม่หายไปละ แล้วก็โชคเลเวลนะครับ ซึ่งคุณจะได้รับโชค แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกๆ ห้าสิบ เลเวล ถ้าเราเลเวล ห้าสิบ เราก็จะได้โชคเพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเราเลเวล หนึ่งร้อย เราก็จะได้เพิ่มมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเลเวล ห้าร้อย เนี่ยก็ได้เพิ่มมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะฮะ สูงสุดที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ซึ่งถ้าเราเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยโชคเราก็จะได้ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กิจกรรม Blood Moon เนี่ยกลับมาแล้วนะ เป็น โอ จี Blood Moon เพิ่ม Purple Blood Moon นะฮะ โหดกว่าเดิมนะฮะ กลายพันธุ์พิเศษใหม่ แล้วก็ไอเทม Blood Moon ทั่วไป แล้วก็ดัชนีปลาเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยมันจะรายงานจำนวนปลาที่คุณตกได้ในเกมแล้ว อย่างเช่นว่าผมตกได้ปลา mythic ตัวนี้ เอ้ย ว่าผมตกได้กี่ตัวอันนี้ใช่ไหม ผมตกได้ สามสิบแปด ตัวใช่ปะ มันก็จะบอกว่าเราตกได้กี่ตัวแล้วนี่ อย่างเช่น เจ้าตัวจระเข้เนี่ยผมตกได้ สามสิบแปด ตัวละ มันก็จะขึ้นบอกนะ สำหรับใครบางคนตกได้ secret แบบ สองสาม ตัวเนี่ยก็จะมีจำนวนแอคได้เลยว่า เคยตกมาแล้วได้เป็น สิบ ตัวอะไรแบบนี้นะฮะ ปุ่ม เอ่อ Wanted Machine นะฮะ จะกดได้สะดวกขึ้น ลดโอกาส teleport กลับไปยังเกาะชาวประมงหลังอัปเดต โอเค เพราะว่าบางทีเนี่ยเราปล่อย เอ เอฟ เค ไว้แล้วตัวเราเนี่ยเด้งไปเกาะเริ่มต้นนะ แต่บางทีผมก็เคยเจอนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วก็ภารกิจรับเบ็ดเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยใช้เลเวล ห้าร้อย ตอนนี้ใช้ สามร้อย แล้วนะครับ แล้วก็มีโค้ดมาใหม่นะ ก็เป็น Paper Moon นะ ไม่รู้ว่าโค้ดเนี่ยได้อะไร มันบอกว่า ได้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมลองเอาไปใส่ให้ดูเลยนะว่าได้อะไรนะฮะ โอเค อ่า ใส่โค้ด ครับ นี่ โอเค ได้เป็นเจ้าตัวของทุ่นนะฮะ อืม โอ้ย เอาไม่ใช่ นี่นะฮะ ได้เป็นเจ้าทุ่น Purple Moon นะ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าบวก luck แค่ สิบ แล้วก็โบนัสไซส์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จากที่ผมสังเกตเนี่ย ค่า lucky ของผมตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่ หนึ่ง ล้านแล้วนะ มันเป็นแค่ สองหมื่น ละ แอดมินเนี่ยให้นิดเดียวเอง ผมเนี่ยยังไม่ได้ปา secret เลย ดูดิ ดวงโคตรจะซวยอะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอัปเดตครั้งนี้นะ เหมือนว่า lucky เนี่ย ตอนนี้แอดมินจะให้มาอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ เพราะว่ามันมี super lucky แล้วก็ boost server นะฮะ ที่ให้มา โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็น่าจะเปิดแบบว่าแบบนี้ทิ้งไว้นะฮะ ยาวๆเลย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่แบบว่าได้ lucky หนึ่งล้านเมื่อกี้แล้วปา secret บอก เอ้ย แล้วปา secret ออกเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขิงกันได้นะฮะ โอเค บ๊ายบายครับ